สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดลำพูน หนึ่ง ความเป็นมาของจังหวัดลำพูน ลำพูนเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในภาคเหนือ นับเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ เคยเป็นที่ตั้งของนครหริภุญชัย ในสมัยพระนางจามเทวี เดิมชื่อเมืองหริภุญชัย เป็นเมืองโบราณมีอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ปี ตามพงศาวดารโยนกเล่าสืบต่อกันถึงการสร้างเมืองหริภุญชัย โดยฤาษีวาสุเทพเป็นผู้เกณฑ์พวกเมงคบุตร หรือชนเชื้อชาติมอญมาสร้างเมืองนี้ขึ้น ในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำสองสาย คือ แม่น้ำกวงและแม่น้ำปิง เมื่อมาสร้างเสร็จ ได้ส่งทูตไปเชิญราชธิดากษัตริย์เมืองละโว พระนามว่าจามเทวี มาเป็นปฐมกษัตริย์ปกครองเมืองหริภุญชัย สืบราชวงศ์กษัตริย์ต่อมาหลายพระองค์ จนกระทั่งถึงสมัยพญายีบา จึงได้เสียการปกครองให้แก่พญามังราย ผู้รวบรวมแว่นแคว้นทางเหนือเข้าเป็นอาณาจักรล้านนา สอง สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตาประจำจังหวัด เป็นรูปพระบรมธาตุหริภุญชัยในวงกลมพื้นที่สีฟ้า ดอกไม้ประจำจังหวัดคือทองควาว ต้นไม้ประจำจังหวัดคือก้ามปูหรือจามจุรีแดง คำขวัญประจำจังหวัด พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวีศรีหริภุญชัย สาม อาณาเขตพื้นที่ติดต่อ ลำพูนมีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดอื่น ทั้งทั้งสามจังหวัดดังนี้ ทิศเหนือ จรดอำเภอสารภี อำเภอสันกำแพง และอำเภอแม่อ่อน จังหวัดเชียงใหม่ ทิศตะวันออก จรดอำเภอห้างฉัตร อำเภอสบปราบ และอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ทิศใต้ จรดอำเภอเทิน อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง และอำเภอสามเงา จังหวัดตาก ทิศตะวันตก จรดอำเภอฮอน อำเภอจอมทอง อำเภอหางดง และอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สี่ ประชากร เชื้อชาติและภาษา ภาษายอง เป็นภาษาที่ใช้กันแพร่หลายในจังหวัดลำพูน คนในจังหวัดลำพูน มักจะพูดสำเนียงเมืองยอง เพราะชาวลำพูนส่วนใหญ่สืบเชื้อสายมาจากไทลื้อ ในรัฐฉานประเทศพม่า และสิบสองปันนาประเทศจีน จึงมีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น แตกต่างจากคำเมืองของภาคเหนือ และประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดลำพูนเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง โดยเฉพาะหมู่บ้านพระบาทห้วยต้มหมู่บ้านเดียวที่มีประชากรกะเหรี่ยง อาศัยพันกว่าหลังคาเรือน และเป็นหมู่บ้านต้นแบบหมู่บ้านรักษาศีลห้า ห้า วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดได้แก่ งานเจ้าแม่จามเทวี จัดในช่วงเดือนธันวาคมถึงต้นเดือนมกราคม เป็นงานที่จัดขึ้นหลังการเก็บเกี่ยวพืชผล งานเทศกาลลำไยจัดช่วงเดือนสิงหาคมของทุกๆปี เป็นงานใหญ่ เป็นงานประจำปีของชาวจังหวัดลำพูน จัดช่วงเดือนสิงหาของทุกๆปี บริเวณสนามกีฬาจังหวัด ภายในงานจะมีขบวนแห่รถลำไยที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม ประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัย จัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหกของทุกปี งานของดีศรีหริภุญชัย จัดงานเดือนกุมภาพันธ์กำหนดจัดงาน บริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร เป็นงานแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางเกษตร และเกษตรแปรรูปนานาชนิด งานมหกรรมผ้าฝ้ายผ้านวมป่าซาง อำเภอป่าซาง มีชื่อเสียงด้านการทอ ผ้าฝ้ายเนื้อดีและผ้านวมมีการประดิษฐ์ผ้านวมผืนใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่อำเภอป่าซาง หก ภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบหุบเขาและพื้นที่ภูเขาที่ราบอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัด ส่วนหนึ่งของที่ราบแอ่งเชียงใหม่ถึงลำพูน หรือที่ราบลุ่มแม่น้ำปิง แม่น้ำกวง เป็นที่ตั้งของอำเภอเมืองลำพูน อำเภอป่าซาง ตัวเมืองลำพูนมีระดับความสูง สองร้อยเก้าสิบจุดสองเก้า เมตร จากระดับน้ำทะเล เจ็ด อาหารพื้นเมืองของจังหวัดลำพูน ประกอบไปด้วย น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง แกงโฮะ แกงแค แหนม ไส้อั่ว และแคบหมู แปด สถานที่ท่องเที่ยวประกอบไปด้วย พิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองลำพูน กู่ช้างกู่ม้า อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี สะพานขาวทาชมพู อุทยานแห่งชาติแม่ปิง แก่งก้อ น้ำตกก้อหลวง น้ำตกตาดสตอ ทุ่งกิ๊ก ชุมชนพระบาทห้วยต้ม และพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย เก้า วัดสำคัญของจังหวัดลำพูน ประกอบไปด้วย วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วัดจามเทวี วัดมหาวันวรมหาวิหาร วัดพระยืน วัดพระพุทธบาทตากผ้า วัดป่าซางงาม วัดหนองเงือก วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม วัดพระธาตุห้าดวง วัดพระธาตุดวงเดียว สิบ ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดลำพูน ประกอบไปด้วย เค้กลำไย ลำไยอบแห้ง ผ้าไหมยกดอก ไส้อั่วสูตรสมุนไพร และเครื่องเงิน